เปิดคลิปเต็มแม่ค้าคนดังเขมร เผยลับเด็กไทยโดนล้างสมองก่อนถูกแฉกลับที่แท้เด็กฮุนเซนค่ะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมปี 2568 ได้มีคลิปของคนดังกัมพูชาคนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าชื่อดังในประเทศกัมพูชา ออกมาอัดคลิปนะคะ แฉเบื้องหลังว่าเด็กไทยเนี่ยโดนล้างสมองโดยทางด้านเพจ Army Military Force ค่ะ ได้แฉต่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยสาวคนนี้เนี่ยได้รับทุนมาเรียนในประเทศไทย ก่อนที่จะหันมาแว้งกัด แล้วก็สาวเขมรคนนี้ค่ะ เกลียดชังประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยมีรายละเอียดนะคะบอกว่า นางเกลียดไทยมาก แต่ขณะเดียวกันนางก็ชอบเคลมวัฒนธรรมไทยแทบทุกอย่าง ตั้งแต่ชุดไทย ขนมไทย อาหารชาววังของไทย เพลงไทย ละครภาพยนตร์ไทย การละเล่นโขน หนังใหญ่ แม้กระทั่งวรรณคดี นางเดินตามรอยคนไทยทุกอย่าง เช่น คนไทยทำน้ำปลาร้าขาย นางก็ทำด้วย แต่บอกกับคนเขมรนะว่า น้ำปลาร้าบรรจุขวดของตัวเองคือ original แล้วก็ยังมีสินค้าของไทยอีกมากมายหลายอย่างนะที่นางเนี่ยเอาไปเคลมเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะครีมแล้วก็อาหารเสริมค่ะ โดยนางนะคะร่ำรวยมาจากการขายครีมแล้วก็หลอกขายสินค้าเกรดต่ำให้กับคนเขมรด้วยกัน แต่ที่ยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่านางอยู่เป็นอวยฮุนเซนยิ่งกว่ากษัตริย์ แถมยังมีข่าวว่าจ่ายใต้โต๊ะให้ฮุนเซนหนักมากแต่ละเดือนค่ะ
เด็กๆรุ่นหลังของไทยนี่ โดนล้างสมอง โดนคนที่เขียนประวัติศาสตร์บิดเบียนให้เกลียดคนกัมพูชาให้ดูถูกคนกัมพูชา แต่ฝั่งเราไม่ใช่ เรารู้ว่าคนหลังๆเขาไม่รู้เราไม่อาจบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้มีแต่เรายอมรับความจริง แล้วแบบนี้แล้ว คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณแต่ประเทศฉันมีจุดยืนอยู่อย่างเดียวคืออยากได้ความสงบสุข อยากได้สันติภาพ ไม่อยากให้ลูกหลานทุกคนต้องลำบากหนีกระสุนคุณรู้ไหมชายแดนน่ะเขาเสียหายไปเท่าไหร่ กับที่ ไม่ได้ผูกมิตรกับกัมพูชาต้องซื้อขายกันน่ะ หายเม็ดเงินไปเท่าไหร่หายผลประโยชน์หายรายได้ไปเท่าไหร่ชาวเกษตรชาวสวนน่ะต้องปล่อยผลไม้ผักมากัมพูชาต้องเสียไปเท่าไหร่ หนูรู้ว่าเขาก็รู้แต่ว่าเขาไม่อาจพูดได้ถ้าพูดออกมาดูเสมือนว่าไม่รักชาติเอาซะเลยแต่ว่าเขาพูดไม่ได้ไงแต่ว่าเรารู้ว่าจิตใจของเขาแบบไหน พอเราก็เป็นประชาชนเรารู้ไงความเจ็บปวด แล้วก็มีคนที่ทำคอนเทนต์บิดเบือนข่าวแล้วก็พยายามจะปลุกระดมให้ดูกัมพูชายิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งน่ารังเกียจ เขาได้อะไร เขาได้สะใจเขาได้ยอดไลค์เขาได้ยอดแชร์เขาได้เงินจากหาเงินทาง Facebook อันนี้ดิฉันแบบรับไม่ได้เลยทำไมคนทำแบบนั้น คุณไม่รักความสงบเลยคุณเอาเงินเป็นใหญ่คนที่เขียนข่าวปล่อยข่าวเนี่ย ฉันจะเห็นแล้วแบบ ไม่ไหวค่ะ ที่นี่อยากสงบรักสงบรักสันติภาพไม่อยากมีสงคราม อยากได้แค่อยากอยู่แค่ดินแดนของเรา คุณรู้ไหม ที่เรายืนอยู่เราไม่ได้ไปขยายชายแดนอะไรเลยแต่ฟังคุณนะขยาย น้องจันโอไบจวน ดำบอนปรัม คุณพยายามจะขยาย แล้วนี่เหรอคะคำที่แบบว่าไทยนี่รักสงบ จริงเหรอคะ ยอมรับความจริงหน่อยค่ะ